วันบันเทิงวันนี้เปิดมาด้วยคู่รักหวานอย่างใหม่ดาวิกาและเต๋อฉันทวิชช์หลังจากขอมั่นกันไปได้ไม่นาน ซึ่งทั้งคู่เผยว่าก่อนหน้านี้ได้ทดลองใช้ชีวิตคู่กันมาแล้วเป็นระยะเวลาปีกว่าทำให้รู้สึกถึงความเป็นครอบครัว ซึ่งเป็นสาเหตุให้หนุ่มเต๋อเขารีบขอสาวใหม่แต่งงานภายในปีนี้นั่นเองล่ะค่ะ
จริงๆการลองใช้ชีวิตคู่ด้วยกันเนี่ยเป็นสาเหตุที่ทำให้เราขอแต่งงาน เพราะว่าเรารับรู้ว่าเราสามารถอยู่ด้วยกันได้ดีมากๆอยู่แล้ว เหมือนแบบเข้าใจกันทุกอย่างแล้วก็มันอดใจไม่ไหวที่จะใช้ชีวิตอยู่กับเขา จริงๆแล้วเขาอาจจะมองว่าเขาแบบเหมือนเขาแบบดีใจที่แบบเหมือนแบบมีแบบไปขออะไรเงี้ยแต่จริงๆผมเองอะผมรู้สึกว่าผมโชคดีมากเลยคืออย่างที่ผมบอกคือผมหมายความว่าจริงๆถ้าเจอเขาแล้วไม่อยากจะปล่อยเขาไปอีกแล้วอะในชีวิตเนี้ย
ใจเย็นใจเย็น
นักแสดง gen ใหม่อย่างโทนี่อันโทนี่และแซมพฤฒิชัย ต้องมารับบทเป็นเพื่อนสนิทที่เป็นคู่จิ้นในซีรีส์ TASTE เด็กเจนแซ่บซึ่งทั้งคู่ต้องทำการเวิร์กช็อปด้วยกันเยอะมาก เพื่อให้เคมีการแสดงนั้นเข้ากันทำให้สองหนุ่มได้ปลดล็อกความรู้สึกที่เคยรู้สึกต่อกัน หลังได้ละลายพฤติกรรมนั่นเองค่ะ
บอกเลยตอนแรกไม่ชอบขี้หน้า <laughs> แต่พอมาเวิร์กช็อปด้วยกันครั้งแรกก็รู้สึกว่า เอ้ย คนนี้มันใช่ มันคลิกเลย มันตอนเวิร์กช็อปครั้งแรกของพวกเรามันเป็นการเหมือนเปิดใจกันทั้งคู่ ว่าเฮ้ยตัวเองชอบอะไรตัวเองไม่ชอบอะไรรู้สึกอะไรยังไง แล้วเราทั้งคู่ฟังกันมากๆ หลังจากนั้นก็เลยเป็นการปลดล็อกของเราทั้งคู่ว่าแบบ
พวกเราทั้งสองคนครับรู้หน้าที่ว่าสิ่งที่ต้องทำคืออะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็เลยจูนกันติดง่ายอะไรเงี้ย
ห้ามพลาดซีรีส์ TASTE เด็กเจนแซ่บคืนนี้เวลา 2 ทุ่มครึ่งดูเวอร์ชันทีวีทางช่องวัน 31 ดูเวอร์ชัน uncut ทางแอป oneD ที่เดียวค่ะ
แซงจ้า
สวัสดีครับ ผมออฟโรดกันตภณนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับกองถ่าย MV เพลงแซงนะครับผมซึ่งเป็นซิงเกิลใหม่ของผมเองนะ mood and tone มันจะเปลี่ยนไปจากเดิมจะเป็นอะไรที่ดูโตขึ้นแล้วก็เป็นจริง ๆ มันไม่ใช่แค่ MV ธรรมดา เพราะว่าเป็น short film ก็จะมีเรื่องของการแสดงเข้ามา แล้วก็เล่าเรื่องเกี่ยวกับความรัก เราเป็นนักสืบจับชู้ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกองกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงครับ Let's go
รอนิดนึงลูกรอให้มันเขียวก่อนค่อยเปิดลูก ไม่ใช่ห้องนี้ว่ะ
เดี๋ยวพี่จะให้เราเข้ามายืนชนแก้วกันอะไรเงี้ยซบๆไปหน่อยปึ๊บอ่ะคัดก่อนปึ๊บนี่ทิ้งตัวลงนอน
action ครับ
ทิ้งฉันไว้มันคงไม่ยากนักและฉันต้องยอมทำใจแต่คงไม่ง่ายนัก
มิวสิกวิดีโอนี้บอกเลยว่าหนุ่มออฟโรดเขาใช้พลังในการแสดงเยอะมาก แต่ energy ก็ไม่มีตก นางเอกของเรื่องอย่างคิ้วอนงนาถถึงขั้นเอ่ยปากชม ว่าเป็นหนุ่มที่มีพลังเหลือล้นจริง ๆ ค่ะ
แต่ว่าเรารู้สึกว่าแบบออฟเป็นคนขยันจริงๆนะ เหมือนแบบตื่นมาแบบตอนเช้าแล้วแบบเขามีพลังงานอะแล้วคือตอนนี้ยังไม่ drop เลยอะทุกคน เดี๋ยวกดหยุดกล้องปุ๊บ
เชื่อป่าวว่าในห้องเมื่อกี้ผมอยู่
พอกัน
เดี๋ยวป่าพี่เชื่อป่ะเรากดปิดดูดิ
5 4 3 2ปิดแล้วเนี่ย
อย่าแสงรักเลย อย่าใจร้ายเลย แค่พูดความจริงแค่นี้ว่าเธอจะไป
ยังไงก็ฝากติดตามเพลงของผมด้วยนะครับ เพลงแซงนะครับผมก็เดี๋ยวเจอกันเลยนะฮะ เพลงแซงครับ Let's go.
Say goodbye บอกมือลากันแค่นี้ I don't want you to lie.